สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิก็จะพาทุกคนมาทำตลับใบลานครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เราก็จะเลือกใบลานที่มีขนาดใบใหญ่ ๆ นะครับ เลือกใบที่มีความกว้างประมาณ 4 เซนขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราจะทำเป็นตัวตลับก่อนนะครับ เราจะตัดใบลานให้ได้ขนาด 4 เซนนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ แบ่งครึ่งก่อนนะครับ ฝั่งละ2 เซนครับ จากนั้นครับ วัดจุดละ1 นิ้วครับ จำนวน 6 ช่องนะครับ เสร็จแล้วก็ตีเส้นตรงลงมาครับ เมื่อวัดเส้นเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการตัดครับ ตัดเข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงส่วนนี้ตัดโค้งเข้าไปครับ ตัดเสร็จก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล่องด้านล่างนะครับ พับตามรอยที่เราขีดไว้ครับ ตรงนี้ก็พับเข้ามานะครับ ด้านล่างพับเข้ามาครับ วิธีการขัดนะครับ ขัดแบบนี้นะครับ ตูดกล่องจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี้ด้านบนครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ครับเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ใช้แม็กเย็บไว้ก่อนนะครับ เย็บไว้แค่นี้นะครับ พออยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำฝาด้านบนนะครับ ฝาด้านบนก็จะแบ่งก่อนนะครับ แบ่ง1นิ้ว แล้วก็เพิ่มอีก1มิลครับ 6ช่องเหมือนเดิมนะครับ แบ่งครึ่งฝั่งละ2เซนนะครับ 1 2 3 4 5 6ครับ ครบทั้ง6ช่องนะครับ ต่อไปก็ตัดครับ ตรงมุมก็ตัดโค้งแบบนี้นะครับ ต่อไปครับพับตามรอยที่เราขีดครับ พับครึ่งครับ ฝั่งนี้ก็ขัดเหมือนเดิมครับ เหมือนตอนที่เราทำด้านล่างนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ใช้แม็กเย็บไว้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือฝั่งด้านล่างนะครับ อันนี้คือฝาด้านบนครับ ก็จะปิดเข้าไปพอดีแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาสานดอกลำดวนเพื่อตกแต่งฝากล่องตรงนี้นะครับ ตรงฝากล่องครับ ก็ใช้ใบลานนะครับ สานดอกลำดวนครับ ตัดใบลาน4เส้นนะครับ ขนาดเส้นละครึ่ง1เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครึ่งเซนนะครับ ใช้จำนวน4เส้นนะครับ เมื่อได้ครบทั้ง4เส้นแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มสานดอกลำดวนกันเลยนะครับ นำเส้นที่1มาแล้วพับครึ่งแบบนี้ครับ เส้นที่2ของเส้นที่1แบบนี้นะครับ เส้นที่3ของเส้นที่2ครับ เส้นที่4ครับ สอดด้านล่างเส้นที่1แบบนี้นะครับ แล้วก็คล้องเข้ามาแบบนี้นะครับ ดึงทั้ง4เส้นพร้อมกันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พับลงมาครับ เส้นสุดท้ายสอดขัดไว้ก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งสลับเส้นหนึ่งนะครับ พับไปด้านหลัง พับมาด้านหน้า พับเข้าหากัน เส้นนี้นะครับ ข้ามหนึ่งเส้นนะครับ ข้ามมาอีกหนึ่งเส้นครับ เสร็จแล้วเส้นที่เหลือครับ โค้งมาแล้วก็สอดเข้าไปครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับยังไม่เสร็จครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ เราพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งครับ พับ ลงไปด้านล่าง พับมาด้านหน้าครับ สอดครับ ฝั่งหนึ่งครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็สอดเก็บครับ ม้วนกลับมาด้านหลังครับ เสร็จแล้วก็สอดครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ด้านล่างเก็บงานเรียบร้อยครับ ด้านบนเรียบร้อยครับ ส่วนที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตัดแต่งครับ อาจจะตัดแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ดอกลำดวน ต่อไปเราก็จะนำมาตกแต่งตรงนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะติดเข้าไปแบบนี้ครับ ใช้กาวร้อนนะครับ ติดเข้าไปตรงฝากล่องนี้เลยนะครับ กดไว้ก่อนนะครับ ให้กาวแห้งก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เห็นแม็กนะครับ ก็แกะแม็กออกก่อนครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนติดเข้าไปนะครับ จะได้ดูเป็นธรรมชาติครับ แบบนี้เลยนะครับ ตรงฝาก็เหมือนกันครับ แกะแม็กออกแล้วก็ยิงกาวเข้าไปครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตลับใบลานครับ สำหรับใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเอาไปจัดใส่พานขันหมากก็จะใส่ยาเส้นนะครับ ลงไปในนี้ครับ ปิดฝาได้ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตลับใส่ของจากใบลานครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ อาจจะนำไปเป็นไอเดียในการประดิษฐ์นะครับ หรือว่าจะลองฝึกหัดทำดู ก็น่าลองนะครับทำไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ ทำไม่ใช้เองก็ได้นะครับ สวยแล้วก็ทรงคุณค่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ